สวัสดีครับครูพี่ธีร์สอนขายของออนไลน์ขายอะไรก็ขายได้วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเรื่องที่ว่าถ้าเกิดคุณกำลังเริ่มต้นขายของออนไลน์หรือแม้กระทั่งคุณเริ่มที่จะมีเป้าหมายอะไรก็ตามในชีวิต ไม่ว่าจะลดน้ำหนักไม่ว่าจะพยายามฝึกทักษะด้านทางด้านของภาษาฝึกการเต้นฝึกอะไรก็ตาม แต่ในเคสนี้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดคุณกำลังจะมาขายของออนไลน์เนี่ย คุณจะต้องเจอคนประเภทนี้ครับ คนประเภทที่คิดต่างกับคุณ สงสัยในวิธีการที่คุณกำลังจะทำคนประเภทนี้น่ากลัวครับน่ากลัวมากเพราะอะไรครับ เพราะเขาจะทำให้คุณเขวฮะทำให้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ยมันไม่ชัดคุณกำลังจะเตรียมพลังทั้งหมดในชีวิตเนี่ย เพื่อจะทุ่มเทให้กับเป้าหมายที่คุณวางไว้เต้นก็ดีลดน้ำหนักก็ดีออกกำลังกายก็ดีหรือแม้กระทั่งการขายของออนไลน์หรือแม้กระทั่งคุณทำงานประจำอยู่แล้วอยากมีรายได้เพิ่มเติมจากเดิม ด้วยการขายของออนไลน์ คุณจะต้องเจอคนเหล่านี้ฮะและที่สำคัญคนเหล่านี้ อยู่ใกล้เรามากครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนรอบตัวนั่นแหละทำได้หรอมันจะขายได้หรอมันใช่หรอยุคนี้จะไปขายของแข่งกับใคร เขาขายกันหมดบ้านหมดเมืองแล้วขายทันเขาหรอมันทำได้หรอมันลงทุนเยอะนะมันยากนะนี่คือคำที่คนกลุ่มนี้ชอบพูดครับเป็นคำคุ้นเคยที่เขาชอบพูดมาก ถ้าคุณเจอนะครับทำแบบผมเลย ผมยิ้มให้ครับ ผมพยักหน้าครับแล้วผมก็เดินห่างออกไปสุดท้ายผมก็ไปโฟกัสเป้าหมายของผมเหมือนเดิมผมเป้าหมายชัดมากพอผมถึงตั้งใจขายของออนไลน์เพื่อให้ผมเนี่ยรอดเพื่อให้ผมเนี่ยมีรายได้มากขึ้น ผมไม่สนใจคนที่เขาคิดต่างกับผมหรือไม่เห็นด้วยกับผมเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังคนแรกที่ที่ค้นพบว่าโลกกลมคือคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ผู้ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทวีปมหาสมุทร เขากลับมายังประเทศเดิมของเขาบ้านเกิดของเขาเขาพยายามบอกทุกคนว่าโลกมันกลมนะ ที่ทุกคนเคยเชื่อมาว่ามันโลกมันแบนเนี่ยมันไม่ใช่ สิ่งที่เขาได้รับตอบแทนคืออะไรครับเขาโดนขังคุกครับเรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่าอะไรครับต่อให้คุณพยายามอธิบาย หรือพยายามบอกอะไรก็ตามให้กับคนที่เขาอ่ะ ไม่ได้เชื่อคุณให้กับคนที่เขาคิดต่างกับคุณ อธิบายให้ตายเถอะครับ ยังไงคุณก็ไม่มีทางชนะ และสิ่งที่เสียไปแล้วไม่มีทางเอากลับคืนมาได้ก็คือเวลาครับ อย่าไปเสียเวลาให้กับคนเหล่านี้ฮะปล่อยให้เขาคิดต่างไปเลยฮะคนเหล่านี้ปล่อยปล่อยไปเลยครับ เขาจะมี keyword ที่เขาชอบใช้อยู่แล้วเขาจะมีอะไรที่ที่เขาชอบทำติดตัวอยู่แล้ว ปล่อยเขาไปครับแต่สำหรับคุณคุณต้องทำให้ได้ครับคุณเป้าหมายคุณต้องชัดมากพอเดินตามเป้าหมายเลยครับโดยที่ไม่ฟัง เสียงรอบข้างเสียงอะไรที่บั่นทอนจิตใจไม่ต้องฟังครับ พอแล้วเราเสียเวลามามากพอแล้วฮะเออเราเสียเวลามาให้กับคนอื่นมากพอแล้ว คุณต้องใช้ใช้เวลากับตัวคุณให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ในการพัฒนาตัวเองต่อยอดขายของออนไลน์ได้ทุนมาต่อทุนมีกำไรมีรายได้เพราะคุณเท่านั้นที่จะเป็นคนพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จได้ และวันนี้ครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่เป็นประโยชน์ มีสาระรู้สึกฟังแล้วมันต่อยอดได้มันไปต่อได้ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพราะครั้งหน้าเนี่ย ถ้าผมมีคลิปดีๆออกมาเนี่ย เกี่ยวกับแง่คิดอะไรดีๆอะไรที่มันต่อยอดได้คุณจะได้ฟังเป็นคนแรกเลยกดกระดิ่งด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันครูพี่ธีร์สอนขายของออนไลน์ขายอะไรก็ขายได้สวัสดีครับ